คนนี้เป็นพุทธแต่ว่าคนนี้เป็นคริสต์แต่ว่าคนนี้เป็นเชื้อชาติอะไรบ้างเบตงเนี่ยเราได้มีการใช้ตัวพีคของอาจารย์พีคเนี่ยมาเป็นตัววิจัยที่เราทำอยู่ประจำทุกปีอยู่แล้ว แล้วก็จับของ Trevor Model แล้วก็ในตัวของ W เนี่ยก็เป็น
นิเทศร่วมกับท่านรอง ศรีสุวรรณแล้วก็ครูเบตง แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของเด็กปัจจุบันไม่ใช่แค่เราเซ็นในเรื่อง
ท่านรองคะ
ครับก็ความหลากหลายของครูผู้สอนนะครับในการใช้ หลักสูตรครับหลักสูตรเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่ว่าจะ ไปใช้ต่อยอด อาจจะล้อใหม่อาจจะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของโรงเรียนอนุบาลเบตงนะครับ
เพิ่มเติม
ที่อาจารย์มาเติมเต็ม
เด็กเขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ
อืม เราเลยไม่เห็น
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนอนุบาล1 อนุบาล 2อนุบาล3แต่ว่าพอในช่วงออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีการประเมินโดยผู้ปกครองด้วยใช่ไหมคะแต่พอมาสถานการณ์จริงเนี่ยในสังคมที่เขาอยู่ของเด็กที่มันมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ
เราไม่เห็นไงคะตอนนั้นใช่ อืม อืม
ดังนั้นเราก็จะสังเกตดูว่า ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยสถิติการท้องของเด็กมากขึ้นไหม
อืม
สถิติของการที่
ลดลงไหม
ยัง มีสภาพแบบนี้ไหมนะคะเพราะว่าพอเขาอยู่ร่วมกันเนี่ยเด็กเขาจะมี
เออ
feel แต่ละคนเนี่ยเขาจะน้อยใจที่เราให้ความสำคัญหรือว่าในช่วงของการสอนเนี่ยครูเขาก็จะให้ความสำคัญว่าถ้าสมมติว่าเกิดกรณีนี้อย่างเงี้ยกับเพื่อนในชั้นเนี่ยเขายอมรับอยากอยู่กับเพื่อนทุกคนที่ไม่ใช่เพื่อน
ใช่ใช่
เดินเล่นอยู่ในคอกอย่างมีความสุขไปที่คอกของแม่เป็ดกับแม่ไก่ หนูแจ่ม เป็ดกับไก่ก็จิกกินอาหาร อ่ะเป็ดกับไก่ก็จิกกินอาหารไปหยิบตะกร้าเพื่อมาเก็บฟอง ทีละฟองแล้วหนูแจ่มจึงเดินไปเก็บไข่เป็ด ทีละฟอง และหันมาขอบคุณแม่ไก่ กับไก่ก็ยิ้ม อย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ เย้ อ่ะเด็กๆ
ปิดปากแล้ว ไม่ได้ล่ะ ปิดปากก่อน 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 ปิดปากก่อน